บงกลตุโทอิติปิโส
กีลงกีแบบกีทาลงโทษยังไงไม่รู้ แบบกีทาลองดู
ก็ถ่ายไว้หมดอยู่ในเครื่องนั้น อันนี้ผมไม่มีสัญญาณ
ลองเล่นดู
อาจารย์ว่าปรับมาหมดนะ
นี่ครับแบบนี้ ก่อนยังไม่แกะเชือกนี่เข้าหน้าประตูเลย ผมก็ยังงงว่า เอ๊ะ ใครมาทำอะไร
มีภาพไหมเนี่ย ทางนู้น
มีครับ มีหมด
ภาพนี้ เออ ส่งให้พี่หน่อย
ตอนแกะถ่ายเป็นวิดีโอเลย
ตอนแกะถ่ายวิดีโอ นี่ครับ
ข้อคะแนนไป
ชัดเจนว่าปลาบวก
มันเคยเคาะน้องรายใหญ่ตัวหอย
ในเป็นแต่
ไม่เคย
น่าจะหมดแล้วครับ
แต่กีทา
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาที่บ้านพลายพยัคฆ์ ตำบลเทพรักษา อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็เมื่อเช้าก็เป็นที่
ของปลานี่แหละ
นางสาวสุยานี
สุดหวาดผวานะครับ
ยาแบบไหน
ก็มีมือดีได้นำ
นอนในสอียอยักษ์กรัน
ของชิ้นหนึ่งนะครับ มาวางไว้หน้าบ้านหลังนี้นะครับ ท่านผู้ชม ก็เจ้าของบ้านก็ตกใจแทบสุดขีดนะครับ เมื่อคลี่ออกมา คลี่ออกมาแล้วก็พบ
อิทธิชัย
เบอร์โทร พบคาถา แล้วก็พบกระดูก แล้วก็พบกรวยดอกไม้นะครับ ท่านผู้ชม
ลูกกี่เดือนแล้ว
5 โอ้
ก็ตามหลักไสยศาสตร์นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นการทำของนะครับ
เพศหญิง
นี่ก็มีมือดีนะครับ ยังพิสูจน์ไม่ได้ว่าเป็นใครครับตอนนี้
ก็ยังไม่รู้เลย
เพราะว่าเกิดมายังไม่เคยเจอเลย
ยังไม่มีใครพบเห็นครับ
มาเจอตอนเช้า ตอนรับเช้าเลย เกี่ยวบักปึงแอกตุกเตรเลย ปึงแอกตุกเลย
ปึงแอกตุกบ่
จอง ปึงแอกตัง
อยู่อะกระดาษนู่นน่ะ นะ
กระดาษอยู่នៅខាងក្នុង ត្រេះ ឯងគឺគេឃើញទៅប្រាប់ឪគេ ប្រាប់ឪគេឲ្យមកមើល យាយទៅមើលមក យាយទៅមើលមក
ไปช่วยลงจิ
เออ
นี่ครับ ตรงนี้ครับ
นี่แหละ
ตรงนี้ อ่ะ ถ่ายเลยครับ
แล้วก็ตาเดียนแกให้ไปเอาต้นนั้นมา เขาบอกว่า
ต้นอะไรครับ เอามา
ต้นไพร
เนี่ย
ต้นไพร โอ้ ใช่ครับ ไม่จับ อ๋อ
เอามาไว้ เอาไว้นี่กีทา ตอนแรกไปลงไป โอ้ ไหนบัง ប្រាប់ថា អើយ นุ่มดัก กีทา บังนุ่มดักเต เอาตะโยดำนุ่มมาไว้ ตาเดียนกีทาเจ ตอนแรกบังប្រាប់เลยថា ตะโยดำ โอ้ นุ่มดักเลยนะ គេថាបាក់នុំទេ គេថាឲ្យទៅយកដើមនំមកไว้ ពីដើមថាយកថាថោក
ពនុំដាក់ไว้ก่อนยังนะ ពនុំนะ
ก็กำลังว่าทราบจ้ะนะ
ไว้ก็ทราบอันนุ่มดัก
ไปหาพระเมื่อเช้า พระแนะนำว่าให้จุดธูปห้าดอก แล้วทีนี้
เอาไปปักแล้วก็เอาน้ำเยี่ยว
บริกรรมว่าแล้วแต่เราจะพูดว่า ถ้าใครทำของนี้ใส่ก็ขอให้
ย้อนไปถึง
ย้อนไปถึงเจ้าตัววัน 2 วัน 3 วัน แล้วก็เยี่ยวใส่
เยี่ยวใส่แล้ว
อันนี้ใครแนะนำ
พระครับ
เขาบอกว่าให้
หลวงพ่อดำ
หลวงพ่อดำเขาบอกว่าให้จุดธูปห้าดอก แล้วก็บริกรรมว่าอะไรให้ใครที่มาทำของใส่ก็ขอให้
ให้ย้อน
ให้ย้อนกลับเข้าตัว
ตัว เข้าตัวตัวเอง
วัน 2 วัน 3 วันอะไร แกก็บอกมาให้อย่างนี้ครับ
จุดแล้วบอก
ยัง เพิ่งมา ยังไม่จุด ยังไม่ได้จุดเลย
ก็รอตอนเย็นๆ ครับ รออาจารย์เข้ามาครับ ครับ
นี่แหละ
เลย
นี่โยงถึงตรงนี้แหละ
มาจากนู้นเนาะ
ถึงนี่เลย เพราะว่าผมปิดประตูนะ ผมกำลังจะออกไป ผมก็หันมา เอ้า สายสิญจน์โยงเข้าประตูหน้าบ้าน
แล้วถ้ายังไงก็
จ้ะ เดี๋ยวมาดูตอนเย็นที
จ้ะ ขอบคุณค่ะ ครับ ขอบคุณมากค่ะ
ดูกันนะตอนนี้ ไปกัน
นะโม มงคลตุพุทโธ อิติปิโส มหายะ
เบิกมืออ๋อ
นี่นะครับ กระดูกผี ใครเล่นพิเรนทร์ นี่ครับ กระดูกผี
มือ
ชัดเจน
ដាក់ក្រមួនគាត់
เขียนชื่อด้วย
ว่าភ្នែកក៏មិនគាត់ឃើញទេตรงนี้
ชื่อใคร นี่เขียนชื่อด้วย
ปลา
คือดี
ไปเลย